ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะคะ
น้องคอปเตอร์ครับ ขายบัตรนะครับ
29 บาท EP 5
EP 4ครับ
เอา
EP 4ครับผม
EP 5กับมือนาขายมือ
มื้อนี้ขาย EP 4
ขายมานี่ก่อนทำไมคอปเตอร์ตาบวม เหี่ยงกัดตา ฟังซ้าย
สวัสดีครับ เช็ค one
จากซ้ายจากขวาบนนอกบัด
นั่งใกล้ผู้สาวเขินมานี่
เช็ค one two two
ยังก็
สองคนนี้
ใครเนี่ย
ให้พ่อแม่แม่ทายนี่คือรูปใครนะครับไล่สุดบอกครับ พ่อพ่อแม่แม่ลองทายดูครับอันนี้รูปใคร
นี่ขายบัตรก่อนขายบัตรก่อนเร็วอย่าเพิ่งเหรียญคอปเตอร์เด้อมักสาวไซยินฝากนะครับ ใช่ น่าชื่นต้มนะบอส
เฮ้ยหึงตีมาเนี่ย
อหย่าง
นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็คัดลอกเอาใส่ข้างล่าง เดี๋ยวพี่จะเดิน
ให้แม่แม่ทาย
เพลงอะไรนะ
มักสาวไซยินเมียนน้องคอปเตอร์ กินเขาวครับ
ใครนั่งไหมเนี่ยมีไหมไม่มีใคร
นั่งได้เลยครับ กินข้าวครับพี่น้อง
เฟอร์นิเจอร์ไม้
มาฟังใหม่สิ
ป้าพี่น้องมาดู ป้าอันว่าสิเศร้าเราเพลงให้ไปคักบันนี้ครับพี่น้อง
ข้าก็ลองเพลงสิ
ไปเศร้าเราเพลงไปคักก็ลองเพลงบันนี้เพลงอะไรบันนี้พี่น้องเฮา
ทุกคนอย่าลืมดูสคริปต์บ่อยๆนะ
ห้ามหลงเนื้อนะคะ
อย่าลืมจืดเนื้อเพลงนะคะ
บอกใครคะ
เพลงค่ะ
เช็คเช็ค one two three
สวัสดีครับทุกคน
two two two
วันนี้เวทีเลิศมากเวทีอำนวยการมากกว่านี้
เช็ค one two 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 เฮ้
พี่ป้องไม่เพิ่มหลัก
ทดสอบเช็ค one two
ถ้าเวทีอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ ไม่ใหญ่ไม่น้อยมาก
แม่พอดี
เช็ค
อาจจะ
โอ้ย
เพราะว่าหมอลำเวทีแบบที่เราไปหน่อยไม่ไหวจริงๆนะ
อาจจะละ
ที่เราไปเองนะที่
มันเป็นเวทีคอนเสิร์ตไง ก็ดูดี
มันต่างแค่3-2 ชั่วโมงเองแป๊บเดียวว่าเขาจะสูดอยู่นะซื้อ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ พูดถึงว่ามันเป็นแนวแบบ จะสีนะ
เช็ค
วันนี้เป็นแบบเต็มวงศิลปินใหม่ครั้งแรกเลยใช่ไหม
เต็มวงสุดๆสุด
ซื้อบัตรในกลุ่ม
ใช่แม่
เช็คเช็ค one one
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เช็คเช็ค
เมื่อนี้เขาไปเกิดเที่ยงคืนพี่น้อง
เช็ค
งานจังหวัดงานอันนี้เขา
เช็ค one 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 two one
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ไม่มีอยู่บอก
อยากดูน้ำทิพย์
วงก่อนนะ
น้ำทิพย์เขาก็มีงานของเขานะครับทุกคน ก็อยากให้น้องมาอยู่แต่น้องก็มีงาน น้องก็มีสังกัดอยู่ แต่ว่าอีพี่หาอาจจะเห็นเบอร์
Six six one two two two.
คนเล็บพีกสิ
Six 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 one two six one.
EP 5แบบว่า ฟังสโคปงานแล้วแบบน่าสนุกมากเลยนะ แดนเซอร์ชายล้วนแบบเยอะมาก EP 5
งานสู่ตาย
โคตรแดนแหม
Six one one two two two.
ขอตูบริษัทหามาให้ เฉพาะไอ้โชว์นะ แต่ชุดเต้ยชุดอะไรหาเองเด้อลูก
เฉพาะ 90
อืม
แต่ชุดโชว์หายเอง
ต้องปิดหามรบกวนมานี่ครับจะไม่มีประเด็น
แมนเธอหนาเขาก็ไปหา
รอบไหนเปลี่ยนเลย
ลูกค้าที่เราอะไรแล้วค่อยปิดเผื่อมีคนโทรมา
นี่มันเด้งดิ้งดิ้งอยู่
Six one two.
ขอบคุณ FC ที่เมนเข้ามานะ บางอย่างก็เห็นอยู่แต่ว่า อ่านแล้วเข้าใจเลยไม่อ่านดีกว่าเนาะ
Six six.
ซื้อตั๋วหรือยังคะคืนนี้
มาให้เราเจอเด็กๆนะ วันนี้สแตมและเจนนี่ขึ้นมาเจิมประเดิมโตเกียวมิวสิกเวทีแรก เอาหาวนะเขาเด้อเอาแบบระเบิดสวดไปโหลดอุ้ย
ไม่ยังไม่ยัง
Six one one.
เราชอบไง เราชอบที่นี่เราชอบแบบนี้
Two.
เราชอบดราม่า
เราชอบเราสะดวกแบบนี้เราสะดวกแบบนี้ใช่ไหม
Six.
คือจังหัวก็ออดิชั่นนึงก็เลยมาน้ำกันเร็วแต่เฮาว่าหันคือจังหัวก็ออดิชั่นอยู่ คือเดี๋ยวมาน้ำกันเร็วแท้
Six six one two.
เพลงใหม่ของก้องวายุพอมาก
เอาฟังหรอค่ะ
พี่มาสิพาไปบริจาคเต้าเช็คแต่ว่ามันพาไปยางงาน
แบบนี้นะมันเคยพยายามมันยากมา
ยังเพลงน่ะก็บอกว่าไปซื้อสาดมาจากสามผืนมานั่ง
แล้วก็ขดขดขดใช่ไหม
เอาไปซื้อสาดไปอยู่หนังงานน่ะบื้อไม่อยาก
อ๋อ
ซื้อสาดมาดูไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
เครียดนะ
เอาไหม
เอาอยู่
ขดขดมาแล้วนั่นน่ะ
มีเดี๋ยวเอามาให้แป๊บนึงค่ะ
เอามาให้เนี่ยมาบริจาคเนี่ยเอามาเซาก็ได้
ก็ซื้ออัน
ไม่เป็นไรช่วยแบ่งปันกันใช้
นี่สาดติดไปกันเลย
ใส่หางมาก็สวย
เอาสาดมาให้หน่อย
เกือบพูดเลยเนี่ย
คิดว่าวันนี้จะไม่ใส่
ก็ยังไม่มีเอวบาง
คอปเตอร์ก็ยี่ใครอ่ะ ก็มีเก้าอี้มานั่งดีเดียว เก้าอี้ใครอ่ะ
นี่เหรอครับ อันนี้แม่แม่บ้านทางหนูซื้อให้ครับ
เลิศ
บ้า เอาขึ้นมาเองเหรอ
วันบัลลังก์
เตรียมพร้อมเนาะ
เตรียมพร้อมมาก
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ไหม
นึกว่าบัลลังก์
อลังการยิ่งใหญ่อลัง
ดูเก้าอี้บอสก่อน
เป็นรักเขามาพร้อมเด้อนี่
อีบาคือไปรักเขามากค่ะ
ยืมจ้า สนใจงานติดต่อได้นะฮะตอนนี้ยังมีว่างอยู่
ว่างวันไหนคะ
วันธรรมดา
ว่างอยู่บ้าง
ว่างอยู่บ้างต้องบอกงี้
แม่เดือนมิถุนายนยังว่างเยอะอยู่นะ ก็เราไว้แล้วแต่ว่า
ก็มีบ้างอยู่
นอกเหนือที่เราก็มีวันได้ติดต่อมาอยู่
ได้บ้างอยู่
พี่เบิร์ดมานี่เลยเร็ว
มิถุนา
ตอนนี้โบไอมาพูดได้สิว่าช่วงไหนบ้างที่แบบว่าจับจองได้อะไรเงี้ย
คิวคิว
ผู้จัดการกินข้าวยังอ่ะ
ผู้จัดการลดน้ำหนักอยู่
เป็นห่วงผู้จัดการจังเลยกลัวแบบว่า
ลดหุ่นอยู่ไดเอทอยู่
กว่าสู้ผอม
กลัวสู้ผอม
สวัสดีครับ
ถ้าเขาดูไลฟ์สดอยู่เขาอยากสนใจคิวแนะนำช่วงไหนบ้างตอนนี้ที่ได้คิว
ถ้าจะโทรมาสอบถามคิวผมแนะนำให้เป็นช่วงประมาณ2 โมงเช้าถึง3 โมงนะครับ ถ้าเป็นช่วงค่ำก็ประมาณสัก ประมาณ5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น
อะไร
คิว
ไม่ใช่
อะไร
อะไร5 โมงเย็นงง
หมายถึงว่าเดือนมิถุนาเรามีวันว่างเยอะไหม
อ๋อมิถุนา
เผื่อมีคนอยากได้คิวเดือนมิถุนาเรา อยู่น้ำกันไรคือกันเลย
หมายถึงว่าไม่เดี๋ยวจะให้ พูดไปเลยว่าถ้าเขาอยากแบบจ้างงานช่วงนี้มีคิวไหนแนะนำบ้างที่แบบว่าไปได้แบบนี้
อ๋อ
โตเกียวแบบยกค่ายเขาเรียกว่าเป็นวงยกค่ายมาทั้งแม่บ้านมาทั้งรถคอนกับรถมาทั้งโซเฟอร์และมาทั้งแม่ครัว
ผู้ใดไม่บาดแล้วป่ะ
ถ้าคิว
ได้ไงเดินไปได้ไง
ฉันมีนะแบบบ้าแบบแบกโตแบบ
ทำทุกตำแหน่งแล้วแม่เนาะ
พ่อแม่
ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น
เดือนนี้บ้างไหม
เดือนนี้น่าจะเต็มไปแล้ว แล้วก็เดือน เมษาก็เต็มไปแล้วครับ พฤษภาก็เหลือว่างอยู่ประมาณ2
เมษาผมวิ่งมือแบ่งน้ำมือเลยบอก
บ่มีเลยแน่นเลย
เมษาเนี่ยทุกวันบอก
ครับส่วนมิถุนาเนี่ยจะว่างประมาณช่วงสิ้นเดือนครับ4-5 วัน นอกนั้นก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับรอสรุปเหมือนกันครับ พี่น้องถ้าสนใจอยาก ว่าจ้างงานครับ กะให้ฟ้าวครับ
อ๋อกลุ่มปิดไง
ฟ้าวเช็คคิวกันเขามาได้เลยครับ เดี๋ยวมันสีเตรียมก่อน ครับขอบคุณครับ สู้ๆโตเกียวมิวสิก
เลิศมันทำกับสารว่าปู่แต่ละ
เพิ่งไปแบกของนะ
แมนคอดเลยค่ะ
ผู้ใดซื้อส่งให้คืองามแบบ
เอาเลยครับ
ผู้ใดซื้อส่งให้
ไทยดีดี
ใครซื้อกางเกงให้ สวยเนาะ กางเกงแม่แม่ซื้อให้มาสั่น
อย่างนี้หน่อย
ก็ดูดีนะดูน่ารัก
น่ารัก ดูดีด้วย
เออแบบนี้ก็น่ารัก ดูเป็นพระเอกละคร หลังข่าว
หลังข่าวตอน7 โมงเช้า
เออยิ้มแฉ่งๆคอปเตอร์ <laughs>